ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ง้อคนที่มีเงินโอนนะคะ รับเฉพาะเงินสดเท่านั้นใครเห็นป้ายนี้แล้วอยากลองเหมือนบัว เราคือพวกเดียวกัน ยอมรับว่าที่มาลองร้านนี้เพราะสะดุดตากับคำว่าไม่รับเงินโอน รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น ไม่ผิดหวังเลยที่มาลองอีฉันรอคิวนานมากร้านนี้นะคะ
ใครไป
แนะนำให้สั่งชามะนาว ชามะนาวคือ the best ในราคา ยี่สิบห้า บาทแกมันดีสั่งมา
มาก
สาม เมนูนะคะ เป็นเกาเหลาหนึ่งบะหมี่แห้งต้มยำเย็นตาโฟแล้วก็เส้นใหญ่เย็นตาโฟมาอีกหนึ่งชอบก๋วยเตี๋ยวแบบไม่ต้องปรุง
บะหมี่ แล้วหนึ่ง ที่
clean clean อร่อยอร่อยหวานกลมกล่อมจากน้ำซุปเนี่ยก็คือร้านนี้คือตอบโจทย์สุดๆ
แล้วจะเป็น
ร้านเก่าร้านแก่มากทุกคนคนแน่นร้านตลอดก็คือเปิดร้านตั้งแต่แปดโมงเที่ยง
เที่ยงสักหน่อยของก็จะหมดแล้วแก
ที่จะรับก็ไม่รับจะไม่รับก็รับคือไม่รู้จะอธิบายยังไงดีกว่าทุกคนถ้วยที่โบสั่งไปพิเศษก็คือสี่สิบนะคะ
ใช่ ห้าสิบบาทเธอ
อร่อยมากเย็นตาโฟมันกลมกล่อมมาก มันมีความแบบหวานกลมกล่อมอยู่ในตัวของน้ำซุปไม่ต้องปรุงเลยนะคะ
ไอก็คือเลย
ถ้าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบกลมกล่อมอ่ะที่แบบไม่ต้องหวานโดดเค็มโดดคือปรุงยังไงก็อร่อยอ่ะคือร้านนี้ต้องเย็นตาโฟอ่ะโบเติมแค่พริกอย่างเดียวนะคะ
แล้วมาหลอก
เพราะว่าโบเป็นคนที่ค่อนข้างกินรสจัด แต่ว่าจัดไปทางเผ็ดอย่างเดียวอย่างรสอื่นโบก็ไม่ค่อยชอบแนะนำนะคะ
อยากคือมันแบบ
แห้งต้มยำเย็นตาโฟคือรสมากมากกำลังดีแบบเหนียวนุ่มหนึบหนับสุดๆปลาลูกชิ้นปลาแผ่นลูกชิ้นปลากลมก็คืออร่อยมาก
คือลวก ชิ้น
ไม่รู้ว่าเขาทำเองหรือว่ายังไง คือมันเหมือนแบบ เด้งๆสู้พันแล้วคือได้เนื้อปลาเต็มๆ
ปลา
เส้นปลาแผ่นนะคือรสมากเดี๋ยวรอบหน้าไปเนี่ยจะสั่งเส้นปลาลองดูเพราะทุกคนก็สั่งสั่งกันเกือบทุกโต๊ะลองนะคะ
อยากเลย
เดี๋ยวโบจะแปะพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์จ้า